ทำไมเจ้าถึงดีกับข้าขนาดนี้
หลงหลง เจ้าคือคนที่ข้ารักที่สุดหากไม่ดีกับเจ้าแล้วจะให้ดีกับใคร
เจ้านี่คือเสี่ยวอู่ เสี่ยวอู่ของข้า
นี่ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
กลายเป็นหนุ่มรูปงามแล้วมีประโยชน์อะไร ถ้าหากว่าตอนนี้ ข้าเลือกได้ก็ยอมเป็นคนอัปลักษณ์แต่ไม่ยอมให้ใครทำร้ายเสี่ยวอู่เด็ดขาด วันนั้น พอท่านพ่อช่วยข้าสองคน ก็ให้เสี่ยวอู่แยกทางกับข้าชั่วคราวจากนั้นก็พาไปฝึกวิถีค้อนที่น้ำตก ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าวงแหวนวิญญาณแสนปีของข้ามาจากไหน ถ้าหากเลือกได้ ข้าอยากได้เพียงเสี่ยวอู่ของข้าเสี่ยวอ้าว รักษาคนที่อยู่ตรงหน้าไว้ ถ้าวันหนึ่งเจ้าสูญเสียเข้าไปจริงๆจะได้ไม่เสียใจภายหลัง
เสี่ยวซาน ข้าขอโทษ นึกไม่ถึงเลยว่า เจ้ากับเสี่ยวอู่จะ
ไม่ต้องขอโทษข้าหรอก เจ้าควรไปบอกกับหลงหลง
เฮ้ย เข้าใจแล้วไป ตอนนี้ข้าพร้อมแล้ว ต่อไปไม่ว่าจะเป็นยังไง ข้าจะไม่จากนางไปอีก ต่อให้ทำได้แค่ปกป้องนาง ข้าก็พอใจแล้ว
เสี่ยวอู่ เจ้าเห็นแล้วใช่ไหม ในที่สุดหลงหลงกับเสี่ยวอ้าวก็ได้อยู่ด้วยกัน เจ้าดีใจแทนพวกเขาสินะ ต่อไปพวกเราก็ต้องได้อยู่ด้วยกัน ข้ารับรอง
เหลือเชื่อจริงๆว่าการเปลี่ยนแปลงของวิญญาณยุทธจะเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้
สวัสดีครับท่านอานิ่งไม่เจอกันนานนะครับ
คนนี้คือ
เออ อืม เจ้าสำนักนี่ หลงหลง ข้ากลับมาแล้ว
ฮะ
หลงหลง รอข้า10 ปีอีก10 ปีขอเพียงข้าไม่ตาย ต้องประสบความสำเร็จแน่
ทำไมเจ้าถึงดีกับข้าขนาดนี้
หลงหลง เจ้าคือคนที่ข้ารักที่สุดหากไม่ดีกับเจ้าแล้วจะให้ดีกับใคร
จะรู้ไหม ว่าเราสองคนคบกันไม่ได้ เอาเสื้อค่ะเจ้าชอบข้าไม่ใช่เหรอ กลับมานะข้าไม่ต้องการให้เจ้าแข็งแกร่งแค่อยากให้เจ้ากลับมา